ลงใจหมอยค่อยคุณพี่ราที่มองมนถ้าทนบ่ได้ตายแน่พี่จ้า เขาไม่มาใบหน้าเศร้าหมอง ถึงมีทองพี่ก็ยังเศร้า ถ้าอาบน้ำดูสักครู่ให้มันให้เงาแต่แล้วก็เหมือนดังเก่ารักเขาไม่มีชื่นบาน เห็นเขามาเรื่องราไม่เบา ยิ้มรับเอาเมื่อแฟนขึ้นบ้าน รีบกุรีจะจอหาน้ำให้ทานเลิกคิดเพ้อเจอฟุ้งซ่านเห็นเขาดังเราโดนเบอร์ ย้ำเจอป่าคืออันเป็นย้ำเจอป่าคืออันเป็นจับแขนน้องต้มกูสู้ยอมรับเขาเป็นคนเจ้าชู้ใจกล้าล่วงเกินขั้นสิเอิญหาแม่นางอายใช้เขาออกไปเลยตามเรื่องเปื่อยใจน้องลองใจเขาเบิ่งเขาหักแท้บุญแย่ไรมาสุขอุราเมื่อเขานั่งบ้าน หน้าตาไม่บานพอเห็นอาย ฝากผลงานเพลงเขาไม่มาใบหน้าไม่บานแล้วก็สงครามกับความรักด้วยนะคะที่จะไปเข้าห้องอัดวันที่18นี้นะคะฝากพ่อแม่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากด้วยนะคะผลงานเพลงใหม่นะคะ เพลงเขาไม่มาใบหน้าไม่บานแล้วก็ สงครามกับความรักนะคะแล้วก็ อ้อมกอดออนไลน์นะคะแล้วก็ไม่รู้ค่ะอีกเพลงหนึ่งนะคะอีกเพลงหนึ่งอะไรนะคะ
เออ คือเออหลายเด้อ คือไม่เออคักเออแน่แต่เจ้
เป็นเพลงร้องถวายวัด เคลเลอร์นะคะ สหรัฐอเมริกานะคะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งค่ะเป็นเพลงแหล่ถวายพระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะ
ค่ะเป็นเพลงแหล่ถวายพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะฝากด้วยนะคะฝากพ่อพ่อแม่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้องธิดาและค่ะบ้านศรีวิไลเฮานำเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับขอบ
ขอบคุณดาวทุกดวงที่มอบให้นะคะ
ดาวทุกดวงที่มอบให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ
เมื่อได้ฟังเสียงเพลงแววหวานคงเบาบางใจแม่นแท้บ่ อุ่นโรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น รอง
เฮ็ดได้บาด
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ดังแล้วบ่ครับบาดนี้ ดังไป
โอ้ย
ของแท้
จนข่อยเสดิร์ด
บอกเพิ่นเปิดเสียงดังๆเอาเด้อ
ก็มันหลีกว่าท่านผู้ใดทั้งหลังนี่พี่น้อง
บอกแล้วว่าจะเล่นกับพี่จอยก็ยัง
โอ้บอกแล้วบอกแล้วเล่นกับไผก็ได้จะเล่นกับที่ล่าเล่า
เออ
เลย
อิหยังล่ะ
หัวยังอ่ะลูก
หัวหยังล่ะคือหัวผู้เดียว
คนมาลูกสาวแม่เจี๊ยบสวยลูกสาวคนที่พี่ก็เป็นลูกสาวแม่เจี๊ยบเหมือนกัน
ลูกสาวแม่เจี๊ยบงามเบิดสุคนค่ะ
ตาดีเนาะ
ลูกแม่นี่เป็นจังซี่สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นจังไหน
เป็นจังซี่ล่ะ
มึนทุกคนค่ะ สานต่อด้วยฝากใจใส่สายลมนะคะ ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออก เหมือนตอกเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ คนลาวพลัดถิ่นอาศัยทำกินบนแผ่นดินไทย ยามนี้หัวใจชุ่มโชกข้างในไปด้วยน้ำตา คุกเข่าพนมมือร้องไห้ น้อมกราบถวายบังคมลา ขอวอนบนฟ้าดูแลพระองค์ จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยล้วนลา ต่างก็เศร้าโศกกำสวน สาวลาวคนนี้ ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจ ถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทรงเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่สวรรคาลัย จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกำสูง สาวลาวคนนี้ ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงส่งเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่สวรรคาลัย สำหรับวันนี้ส่งพี่ส่งน้องส่งพ่อพ่อแม่เขานอนสนิทนะคะสำหรับวันนี้กับพวกเฮาสี่สาวสี่คน
สามสามสาม
กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสุขีสุขังกันตังไม่ใส่สุขุสุคน
ั บ
สุขีมันสมองบอกเอานั่งกันเลยของมา
ค่ะ
กูจังได้ละบาทนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
หลับฝันดีนะคะ โอ้ยไม่ทันได้บอกหลับฝันดีจบอยู่